จะเป็นยังไงเมื่อเด็กติดเกมต้องมากู้โลก สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel กลับมาตามคำเรียกร้องซีซั่นที่ 2 จากซีรีส์ชุด Future Man เรื่องราวของเด็กติดเกมที่อยู่ดีๆก็ต้องกลายมาเป็นฮีโร่กู้โลก ใครยังไม่ได้ดูซีซั่นที่ 1 ก็ย้อนกลับไปดูกันก่อนได้ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วที่ใต้คลิป ส่วนสำหรับเพื่อนคนไหนที่พร้อมกันอยู่แล้ว ก็ไปรับชมตอนต่อไปกันได้เลย หลังจากตอนจบจากภาคที่แล้วไอ้บักจอร์จโดนจับขังเข้าคุกข้อหาระเบิดตึกทั้งตึกจนพังเสียหาย แต่ระหว่างที่ติดอยู่ในคุกก็ดูเหมือนเขาจะโดนใครพาข้ามเวลามาอีกแล้ว ภาคนี้เริ่มต้นขึ้นที่บ้านของจอร์จ จอร์จฟื้นขึ้นมาในห้องนอนของเขาแบบงงๆ เขาเดินลงมาข้างล่างก็เจอกับไอ้พอลที่กำลังเล่นเกมตกปลาอยู่ ไอ้บักพอลก็เรียกเขาว่าไอ้จูด จอร์จก็ถามมันว่ากูมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่กูจำได้กูก็ติดคุกอยู่นี่หว่า เพื่อนมันก็บอกว่านายคงจำไม่ได้ ตอนนายติดคุกนายเผลอไปแดกถั่ว แล้วก็เกิดอาการชักเกร็งจนหมดสติไป ผู้คุมจึงตัดสินใจย้ายนายกลับมาอยู่ที่บ้าน ผลข้างเคียงจากการที่นายชักก็ทำให้นายนั้นชอบลืมสิ่งต่างๆ ตื่นมาก็ถามแบบนี้กับกูทุกวันจนกูเบื่อที่จะอธิบายแล้ว ตอนนั้นไอ้นายตำรวจสกากาศก็โผล่มา เพราะว่ามันทำหน้าที่มาเฝ้าจอร์จไม่ให้ออกจากบ้าน แต่ตอนนั้นบักจอร์จก็เริ่มสงสัย นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด กูแค่แพ้ถั่วแล้วมึงปล่อยกูกลับมาอยู่บ้านได้ยังไง กูระเบิดตึกทั้งตึกเรียกได้ว่าเป็นระดับผู้ก่อการร้าย แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นก็มีคนส่งดอกไม้มาที่บ้าน จอร์จไปหยิบดอกไม้เข้ามาแล้วก็พบนามบัตรของด็อกเตอร์สตู และแล้วอยู่ดีๆตอนนั้นไอ้สองคนก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เริ่มคาดคั้นเอาข้อมูลจากไอ้จอร์จให้เขาเล่าเรื่องว่าไปรู้จักกับไอ้ด็อกเตอร์สตูได้ยังไง แต่จอร์จก็สงสัยว่าพวกมึงจะสนใจทำไมวะ แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นวูฟกับไทเกอร์ก็ย้อนเวลากลับมาปาดาวกระจายใส่พวกมันจนตาย ทั้งสองคนบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพวกทหารไบโอติก ตอนนี้โลกอนาคตปลอดภัยแล้ว แต่เวลาปัจจุบันของนายยังวุ่นวายอยู่ เราสองคนจึงย้อนเวลากลับมาช่วย ตอนนี้มีพวกทหารไบโอติกย้อนเวลามาหลบหนีอยู่ในช่วงเวลาของนาย โดยที่เป้าหมายของพวกมันก็คือสังหารนายทิ้งซะ ฉะนั้นตอนนี้ภารกิจของพวกเราก็คือออกตามล่าพวกทหารไบโอติกที่เหลืออยู่ทั้ง 12 ตัว และนอกจากวูฟและไทเกอร์ยังมีแม่สาวแว่นโปรแกรมเมอร์จากโลกอนาคตที่จะมาร่วมทีมกับทั้ง 3 คน บักจอร์ดไม่รอช้าเดินเข้าไปหลีทันที แต่พอคุยไปคุยมาทั้ง 3 คนก็มีอาการแปลกๆ เริ่มถามข้อมูลเกี่ยวกับด็อกเตอร์สตูจากเขาอีกแล้ว จอร์ดก็เริ่มระแวงแล้วก็เดินกลับขึ้นไปข้างบน รื้อของใต้เตียงและพบกับกล่องของเล่น และได้เห็นว่าอีแม่สาวแว่นทำไมหน้าตามึงเหมือนคนในกล่องเลยวะ จอร์ดก็ตังหงิดตังหงิดแล้วว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น จอร์ดก็ลงไปหลอกล่อถามคำถามกับไทเกอร์ที่เขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น แต่อีไทเกอร์คนนี้กลับเอออไปกับเรื่องโกหกของเขา จอร์จจึงรู้แล้วว่าอีพวกนี้มันไม่ใช่ตัวจริง จอร์จก็เกิดอาการปวดสมองและอยู่ดีๆตอนนั้นเขาก็ตื่นขึ้น เราก็จะเห็นว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นภาพหลอนที่ถูกป้อนเข้าไปในสมองของเขา ตอนนี้เขาถูกจับอยู่ในห้องทดลอง โดยกลุ่มคนประหลาดกลุ่มหนึ่ง จอร์จฟื้นขึ้นมาและได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง จอร์จบอกว่าเขาจำไม่ได้ว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เธอจึงบอกว่าเราจำเป็นต้องลบความทรงจำบางส่วนของนาย เธอบอกว่าเธอชื่ออาเทนาและเธอมาจากโลกอนาคต จอร์จสามารถหยุดยั้งด็อกเตอร์โคลนิสไว้ได้ แต่ก็มีไอ้ด็อกเตอร์สตูขึ้นมาแทน มันได้ค้นพบยารักษาและทำให้เกิดสงครามขึ้น เหมือนกันกับตอนด็อกเต รโคนิตไม่มีผิด หรือพูดอีกอย่างไอ้ศัตรูนั้นก็คือด็อกเตอร์โคลนิตคนใหม่นั่นเอง อาเทนาพยายามชวนจอร์จให้มาช่วยกู้โลก แต่เขากลับรู้สึกท้อแท้ เพราะสิ่งที่เขาเคยทำลงไปทั้งหมดนั้นมันไร้ความหมาย เขากลับกลายเป็นอาชญากรในสายตาคนทั้งโลก ต่อมาสาวอาเทนาก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขา บอกให้เขากลับมากู้ชื่อเสียงของเขาอีกครั้ง จอร์จก็เริ่มจะสนใจและอยากจะทำมันดู อาเทนาจึงต้อนรับเขาเข้าสู่กลุ่ม ที่มีชื่อว่ากลุ่มวงแหวนหัวแฉก ชื่อกลุ่มมึงทุเรศจริงๆ พอเธอออกไปจากห้องตอนนั้นไอ้จอร์จก็เกิดฉี่แตก มันก็อายก็เลยพยายามจะเปลี่ยนชุด แต่แล้วตอนนั้นมันก็บังเอิญไปได้ยินเสียงที่ดังมาจากตามท่อ และรู้ว่าไอ้พวกนั้นมันกำลังหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือ ข้อมูลบางอย่างในสมองของจอร์จมีความสำคัญต่อพวกมันมาก การทดลองขั้นต่อไปอาจจะทำให้ไอ้จอร์จตายห่าไปเลยก็ได้ จอร์จได้ยินดังนั้นก็เกิดอาการกลัวและพยายามจะหนีออกจากที่นี่ สุดท้ายบักจอร์จก็หนีออกมาจากถ้ำได้ และได้เห็นว่าตอนนี้เขาอยู่ในโลกอนาคตปี 2162 และได้เห็นเศษซากเมืองที่ผ่านความชิบหายจากสงครามมาพอสมควร เรามาดูทางฝั่งวูฟและไทเกอร์กันบ้าง หลังจากที่ทั้งคู่วาร์ปกลับมาที่โลกอนาคต ไทเกอร์ที่เริ่มจะสงสัยในตัวเองว่าตัวเธอนั้นเป็น Biotic เพราะว่าแก๊สพิษทำอะไรเธอไม่ได้ แต่เธอก็พยายามแอ๊บแบ๊วหลอกไอ้วูฟตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้เห็นอนุสรณ์ของผู้กล้าที่ทำลายโคลนิสทาวเวอร์ทั้งคู่ก็กอดกันดีใจ ที่นึกว่าได้หยุดยั้งสงครามไว้ได้แล้ว แต่ไทเกอร์ก็อดจะนึกไม่ได้ว่าเธออาจจะเป็น Biotic ตัวสุดท้าย ทั้งสองคนก็ไม่ลืมที่จะสลักชื่อของจอร์จไว้บนแผ่นหินของชื่อผู้เสียสละ เพื่อยกย่องวีรกรรมของเขา ถึงแม้ตัวของจอร์จจะจากไป แต่หำอันกระจิตลิดของเขาก็ยังคงอยู่กับวูฟตั้งแต่ตอนที่พวกเขาได้สลับหำกัน จากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางต่อไป เพื่อตามหากลุ่มคนที่รอดชีวิต และรักษาอาการบาดเจ็บให้ทั้งสองคน ทั้งคู่เดินทางกลับมาถึงที่ที่เคยเป็นหมู่บ้านของพวกเขา และได้พบว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปมาก ได้พบกับถั่วขนาดยักษ์ที่ตอนนี้ถูกปลูกไว้ และไทเกอร์ก็ได้เห็นว่าตอนนี้มีพวกมนุษย์ตัวเล็กๆ หรือที่แถวบ้านกูเรียกว่าเด็กออกมาวิ่งโยเยะกันแบบไม่เคยมีมาก่อน แต่ตอนนั้นวูฟก็เสียเลือดมากและได้สลบไป เด็กๆที่ได้เห็นไทเกอร์ก็รีบวิ่งไปบอกยามของหมู่บ้าน และเราก็จะได้เห็นเมืองที่ชื่อว่าเดอะเน็กไทเกอร์อุ้มวูฟมาให้พวกเขาช่วย พวกยามหมู่บ้านกลับบอกว่าวูฟไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่กลับเรียกชื่อวูฟว่าทอสพวกนั้นก็รีบนำตัวเขาเข้าไปรักษา แต่คนอื่นๆนั้นกลับจำไทเกอร์ไม่ได้เลย ดูเหมือนว่าในอนาคตอันใหม่นี้ พวกเขาจะไม่รู้จักไทเกอร์ แถมยังระแวงกลัวว่าไทเกอร์นั้นจะเป็นพวก Biotic พวกนั้นจึงขอให้ไทเกอร์ต้องกินเห็ดอะไรบางอย่าง ที่จะสามารถบอกได้ว่าเธอเป็น Biotic หรือเปล่า แต่ด้วยความที่ไทเกอร์ไม่แน่ใจในตัวเองอยู่แล้ว ไทเกอร์จึงอาศัยจังหวะทำร้ายยามคนนั้น แย่งอาวุธและผ้าคลุมมา และตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไป ไทเกอร์ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องทั้งหมดมันจะต้องเป็นแบบนี้ เมื่อเธอเปลี่ยนแปลงอนาคตก็จะไม่มีใครจำเธอได้ แต่เธอก็ยังภูมิใจที่ได้ช่วยทุกคนไว้ ไทเกอร์เดินทางต่อมาจนได้พบกับเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเดอะมอน เธอตัดสินใจฝังเครื่องเดินทางข้ามเวลาไว้ และเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านสุดไฮเทคแห่งนี้ ผู้คนในเมืองนั้นมีท่าทีแปลกๆ และกำลังฝึกฝนตัวเองเพื่อจะเดินทางไปอยู่ที่ดาวอังคาร ไทเกอร์ได้พูดคุยกับ AI อัจฉริยะที่สามารถตอบคำถามทุกอย่างของเธอได้ เธอจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วไอ้มนุษย์พวกนี้ก็คือพวกที่ได้รับวัคซีนการรักษาเปรียบเสมือนพวก biotech ในโลกของเธอนั่นเอง เธอได้ย้อนดูข่าวในรอบหนึ่ 100 ปี และได้รู้ว่าพวกเธอไม่สามารถหยุดยั้งสงครามไว้ได้ เธอโมโหมากแต่ตอนนั้นอาการบาดเจ็บของเธอก็เริ่มกำเริบไทเกอร์จึงตัดสินใจเดินหาเต็นท์พยาบาล เธอคิดว่าเต็นท์นี้ต้องใช่แน่ๆ แต่ปรากฏว่ามันเป็นร้านซักรีด กูเกือบจะเอาเตารีดไอ้น้ำรีดพุงตัวเองแล้วไหมล่ะ เธอเดินออกมาจากร้านก็ปรากฏว่าเธอถูกสะกดรอยตาม ไทเกอร์จึงจัดการตอบโต้โดยทันที พวกนั้นไม่สามารถสู้ยอดนายพลของเราได้ แต่พวกนั้นก็บอกว่าแค่จะเชิญเธอขึ้นไปคุยเฉยๆ พอไทเกอร์ขึ้นไปก็ปรากฏว่าเธอได้พบกับด็อกเตอร์สตูที่ไม่รู้ว่ามันอยู่รอดได้ยังไงมาเป็นร้อยปี ส่วนไทเกอร์ก็บอกว่าเธอเดินทางข้ามเวลามา และได้รู้ว่าในโลกปัจจุบันนี้ คนที่ค้นพบวัคซีนนั้นก็คือไอ้ด็อกเตอร์สตูนี่เอง ไทเกอร์โมโหและพยายามที่จะฆ่ามัน แต่เธอก็ได้เห็นว่าแท้จริงแล้วด็อกเตอร์สตูมันเป็นแค่ภาพฮอโลแกรม มันได้อัปโหลดสมองของตัวเองเข้าระบบคอมพิวเตอร์ แต่ร่างกายของมันเน่าตายไปตั้งแต่ร้อยกว่าปีก่อนแล้วด็อกเตอร์สตูนั้นแอบหลงรักไทเกอร์ตั้งแต่ครั้งในอดีต แต่เมื่อเธอหายไปมันไม่รู้จะทำยังไง มันได้นำเส้นผมของไทเกอร์มาค้นคว้า DNA จนทำให้มันสามารถค้นคว้าวัคซีนได้สำเร็จ ไทเกอร์รู้สึกช็อกมากที่เธอเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ตัดมาเราก็จะเห็นว่าอีอาเทนากำลังมาขุดหาเครื่องเดินทางข้ามเวลา ต่อมาไอ้สตูมันก็ได้มาเล่าให้ไทเกอร์ฟังว่าหมู่บ้านเดอะมอนต์แห่งนี้ไม่ถูกกับหมู่บ้านเดอะเน็กพวกนั้นต่อต้านเทคโนโลยีทุกชนิด ไม่ว่าพวกเขาจะส่งอะไรไปพวกนั้นก็ทำลายทิ้งซะหมด ขณะที่ไทเกอร์กำลังสับสน ว่าตัวเธอเองนั้นควรจะไปอยู่ที่ไหนสตูก็ได้นำไทเกอร์ไปรู้จักกับใครคนหนึ่ง และแล้วเธอก็ได้เจอกับไทแอนสาวที่หน้าตาเหมือนไทเกอร์อย่างกับแกะ มันก็บอกว่าไทแอนเป็นลูกสาวของมันเอง ต่อมากลับมาที่ฝั่งของไอ้วูฟบ้าง หลังจากที่มันสลบไปและได้ฟื้นขึ้นมา ก็ได้พบกับกลุ่มคนที่ดูเหมือนจะเป็นญาติของเขา ทุกคนต่างเรียกเขาว่าทอสและบอกว่าเขาหายตัวไปนานถึง 2 ปี เขาจึงเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเขาอยู่ในโลกอนาคตที่ความจริงนั้นต่างออกไป เขาจึงเริ่มแต่งเรื่องว่าทำไมเขาถึงความจำเสื่อม ตอนนั้นก็มีหมอเข้ามาดูอาการของเขา ดูเหมือนว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะไม่พึ่งเทคโนโลยีอะไรทั้งนั้น แม้แต่ยาที่ใช้รักษาก็ยังใช้ปากเคี้ยว น้ำลายเหนียวๆแถมเขียวอีกต่างหาก ต่อมาวูฟก็ถามว่าแล้วพวกมึงเป็นใครกัน มีสาวคนไหนเป็นเมียฉันบ้างหรือเปล่า แต่แล้วทั้ง 5 คนก็บอกว่าเราทั้งหมดนี่แหละที่เป็นเมียของนาย โอ้ my god นี่กูกลายเป็นยอดชายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยิ่งไปกว่านั้นมึงยังมีลูกแล้วซะด้วย ต่อมาบรรดาเมียของเขาทั้ง 5 คนก็เริ่มสงสัยในตัววูฟว่าจะไม่ใช่ผัวของพวกเธอ ต่อมาไอ้บักวูฟมันก็ได้รู้ว่าในเมืองนี้ทุกคนจะมีหน้าที่เป็นของตัวเอง บักวูฟนั้นเป็นช่างทำล้อ และดูเหมือนตอนนี้เงินกองกลางของครอบครัวก็ใกล้จะหมดแล้ว บรรดาเมียจึงอยากจะให้เขากลับไปทำงานอีกครั้ง ก่อนจะออกไปทำงานก็ต้องมาจูบลาเมียทั้ง 5 คน เมื่อบักวูฟเข้ามาในเมืองก็ได้เจอกับสหายร่วมรบในอดีตของเขา ที่ตอนนี้ทุกคนดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เพราะพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงอนาคตไปแล้วนั่นเอง ระหว่างนั้นวูฟก็ได้เดินทางสำรวจภายในเมือง และได้มาเจอกับยามเฝ้าประตู พวกนั้นได้เล่าเรื่องของไทเกอร์ให้ฟัง ว่าเธอชิงผ้าคลุมและหนีการจับกุมไป วูฟพยายามจะขอออกไปนอกเมือง แต่ดูเหมือนตอนนี้จะไม่มีใครสามารถออกไปจากเมืองได้ทั้งนั้น เช้าวันต่อมาหนึ่งในบรรดาเมียของวูฟก็สงสัยและสะกดรอยตามเขามาที่ห้องน้ำเขาก็มาแอบดูตอนไอ้วูฟมันฉี่และคงตกใจที่ได้เห็นว่าหำของไอ้วูฟนั้นมันเปลี่ยนไป จากหำปีศาจตอนนี้ได้กลายเป็นแหนมตุ้มจิ๋วของไอ้บักจอร์ดไปซะแล้ว ต่อมาวูฟก็ได้มาเจอกับสมุดโน้ตของลูกสาวเขา และได้รู้ว่าที่เมืองแห่งนี้มีอุโมงค์ลับที่จะหนีออกไปได้ วูฟก็กลับมาที่ร้านของเขา และได้เจอกับคนงานประจำร้านของเขาที่ชื่อว่าไอ้พับ มันก็ได้ไปถามไอ้พับว่าเราจะไปที่อุโมงค์ได้ยังไง พับก็บอกว่าเราต้องมีเงิน 50 ชิ้น เพื่อไปจ่ายเป็นค่าผ่านทาง เมื่อรู้ดังนั้นทั้งสองคนจึงช่วยกันทำล้อ เพื่อจะหาเงินให้ครบ 50 เหรียญ เย็นวันนั้นทอสกลับมาถึงบ้าน ก็พบว่าบรรดาเมียทั้ง 5 คนของเขาได้เวลาคืนพระจันทร์เต็มดวง และเขามีหน้าที่ที่จะต้องผลิตเด็กทารก บรรดาเมียก็เรียกร้องบอกให้ทอสรีบเอาหนอนยักษ์ของเขาออกมา ทอสก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าตอนนี้หนอนยักษ์กูไม่มีแล้วกูมีแต่แหนมตุ้มจิ๋ว สุดท้ายพอเขาเปิดกางเกงออกมาโชว์ทั้ง 5 คนก็ถึงกับกรีดร้องด้วยความตกใจ เมียหนุ่มของเขาคนหนึ่งก็บอกนั่นไงกูบอกแล้วมันไม่ใช่ทอสนี่แหละคือข้อพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่ทอสตัวจริง แต่บักวูฟก็แต่งเรื่องว่าเขาต้องเผชิญกับปีศาจต้องทนทุกข์จากการถูกทรมาน และมันทำให้ร่างกายของเขานั้นมันเปลี่ยนไป พอพูดจบแทนที่ทั้ง 5 คนจะผลักไสไล่ส่งเขา แต่พวกเขากลับสงสารกับชะตากรรมที่วูฟต้องไปเผชิญมา และแล้วทั้ง 6 คนก็จัดกิจกรรมแบบหมู่กันไปหนึ่งยก เสียงดังลั่นเมืองจนชาวบ้านนั้นตกใจ หลังจากเสร็จกิจทุกคนหลับไป วูฟก็ตัดสินใจที่จะแอบหนีออกไปทางอุโมงค์แต่ตอนนั้นลูกสาวของเขาก็มาพบเข้าพอดี และถามว่าพ่อจะทิ้งพวกเราไปอีกแล้วหรอ ตอนนั้นวูฟก็เกิดลังเล และเริ่มติดใจในชีวิตใหม่ของเขาซะแล้ว เขาจึงเปลี่ยนใจไม่หนีออกไปวันนี้ และเดินกลับพาลูกสาวเขาไปนอน ตอนนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าทั้งวูฟจอร์จและไทเกอร์กำลังตกอยู่ในสถานการณ์เช่นใด สุดท้ายทั้ง 3 คนจะกลับมาเจอกันได้หรือไม่ และภารกิจสำคัญของซีซั่นนี้นั้นคืออะไร ติดตามได้ในตอนต่อไปจากซีรีส์ชุด Future Man ซีซั่นที่ 2 เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเริ่มต้นภาคที่ 2 ตอนนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ของแต่ละคน ว่าอยู่ในสถานที่ใดตกอยู่ในสถานการณ์อะไร ตอนต่อไปรับรองว่าเนื้อหาเข้มข้นขึ้นกว่านี้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากดูต่อไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเนกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมิสันโตมิโหสาเการิกันดาดอมิโฮมิโฮมิเฮสตังมิกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา